ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกับ marupupi Channel วันนี้แวะมาเกม Odin นิดนึงฮะ พอดีจะมาสอนวิธีผ่านบอสอ่า quest ยักษ์น้ำแข็ง เป็นบอสถัดจากแมงมุมนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ก่อนหน้านี้แมงมุมนะทุกคนน่าจะผ่านหมดละ ก่อนอื่น เราต้องไปซื้อยาก่อนฮะ นี่ตรงนี้เผื่อใครยังไม่รู้ตำแหน่งร้านยานะฮะ ร้านยาเถื่อนนะ มันเป็นมันเป็น คนขายที่อัพราคาฮะ มันน่าเลือดมาก วิ่งไปตรงพิกัดนี้เลย ที่ผมกำลัง mark ไว้นี่ฮะ อยู่ทางขวาล่างใน map ของ Howling Gramore ฮะ โอเค มาถึงแล้วพ่อค้าที่อยู่ตรงนี้ฮะ จะมีผู้เล่นมากมายเลย มาซื้อยา ดูราคาให้ดีนะฮะ อย่าเผลอไป max อย่างนี้นะแสนหนึ่งนะ อันนี้ผมเอาสักสองร้อยเพื่อความเอาเอาพอประมาณฮะ แล้วก็เรายังมี อันนี้อย่าไปซื้อนะ อย่าเพิ่งมือไปลั่นซื้อเหมือนกันนะ กดกลางนะเตือนไว้ก่อน max นี่ก็หมดสองหมื่นนะ max อันนี้ max max นี่คือแค่สองร้อยสิบสามคนเนี่ยหมดสองหมื่นเลยนะ ราคามันแพงนะครับ ถ้าในเมืองมันจะแค่ มันจะถูกกว่านี้เยอะเลย หลังจากได้ยาแล้วเราก็เซตเนาะ เซตแล้วแต่เลย คุณอยากให้มันรีเลือดเท่าไหร่ อย่างผมตั้งไว้เก้าสิบเล่นดาบโล่ โอเค ต่อไปก็
Human.
ไปที่ quest กันเลยฮะ
I should have finished.
นี่เราต้องไปตีบอสตรงนี้แหละ เดี๋ยว quest มันจะพาไป เราก็กด auto quest มาเลย โอเคเรามาถึงแล้ว พอเข้ามาละนี่มันจะมี cutscene ฮะ มันจะกระทืบ มันเป็นจอมกระทืบฮะ Heanir
Heanir. That should take.
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเดินไปตีนะ ไม่เป็นไร มันมันยังให้เราเตรียมตัวฮะ เรามี buff อะไรเราใส่เลยฮะ กด auto ไว้ให้หมดเลย ตอนเนี้ย มีบงมีใบอะไรฮะใช้เลย พอใช้แล้วก็เตรียมฮะ <coughs> ใครมียาแดงตรงตรงปุ่มนี้ยาใหญ่ที่มันแถมมามีเหลือกดได้เลยนะ แต่ผมมาหมดแล้ว โอเคครับ แล้วทีนี้เรามาคอยหลบ skill มอนกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีวงสีแดง พยายามกดกดกดมือเล่นมือเอานะฮะ ต้องคอยหลบ skill ด้วย เนี่ยมันจะมีท่านี้ฮะ เราก็หลบ เนี่ยหลบผมหลบไม่ทัน มัน delay นิดนึงฮะ เนี่ยดูหลอดเลือดบอส มันค่อนข้างจะอึดนะเนี่ยมันมากระทืบแล้ว กระทืบแล้ว แต่พอมันง้างเราวิ่งวิ่งก็ได้ฮะ วิ่งเติมเลือดชัวร์ๆก่อน บอสมันยังไม่หลุด แล้วก็สวนนะพอหลบพอหลอดแดงมาเราก็หลบ เนี่ยหลบ ตีมันใบ้เรานะ เราจะเติมเลือดไม่ได้ เนี่ยมันกระทืบ stun เนี่ยมันต้องคอยดู phase พวกนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็หนีก่อน เนี่ยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันง้างไปก่อนฮะ พอเลือดเราใกล้เต็มแล้วก็กลับมาตีต่อฮะโอ้ยโดน slow ไม่ว่ากันเอาอีกแล้วมันกระทืบอีกแล้วท่านี้มันไวมันหลบไม่ทันจริงฮะ เลือดเราเริ่มน้อยแล้วก็ วิ่งเติมเลือด พอมีท่าแดงแล้วก็เนี่ยดูเชิงฮะ บางบาง skill มันจะติดแอนิเมชันนะมันจะหลบไม่ทัน คอยดูให้ด้วย คอยดูให้ดีฮะ เดี๋ยวมันจะกระทืบแล้วผมผมว่านะวิ่งยังโอ้ยนี่ไง โดนอีกแล้ววิ่งก่อนเดี๋ยววิ่งก่อนเติมเลือดก่อน โอ้โหเกือบไปแล้ว เติมเลือดฮะมีกี่ขวดเติมไปเลย ปล่อยมันตามมาก่อน ไอ้ท่าตีปกติไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วฮะไอ้ท่าที่มันง้างเป็นวงแดงๆนี่แหละอันตรายฮะ ตีไป เฮ้ย นี่หลบได้ก็หลบฮะพยายาม เฮ้ยโดนอีกแล้ว เดาท่ามันไม่ออกเลย pattern มันไม่ซ้ำนะ เดี๋ยวผมเล่นมือกด F หรือกดปุ่มตรงนี้ฮะ อันนี้ท่าใบนะ เดี๋ยวมันจะกระทืบแล้วปะเดาเดาเดา เฮ้ยอย่าเพิ่งเติมเลือดแป๊บ อันนี้ยังยังปล่อยมางาน กระทืบ stun เฮ้ยจุ๊บโอ้ยยังจะโดนอยู่ขอบวงไว้หลบไม่ได้จริงฮะท่านี้เอาเป็นว่าพอมันกระทืบแล้วก็เติมก่อนฮะเติมแล้ววิ่งกลับมาตี นะเลือดเราได้เปรียบอยู่ตอนนี้ตับแต่ที่เรา เราเลือดเลือดเรายังเหลือนะฮะเลือดมันกำลังจะครึ่งหลอดละ หลบได้ก็หลบฮะ โอเคแล้วก็ตี เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ผ่าน ดู อืมง้าง slow โอเค damage ไม่แรงมันจะแรงท่ากระทืบพื้นฮะ ถ้ามันไม่กระทืบก็โอเคเลยถ้ามันกระทืบบ่อยนะเจ็บ อืม สู้ๆฮะเนี่ยโดนโดนโดน เดี๋ยวพอมันง้างพอมันกระทืบเสร็จมันจะง้างท่าฮะเราก็วิ่งหลบออกมาก่อน ใจเย็นๆฮะเกมบางทีมันให้มันให้เราเล่นมือบ้างฮะ ยกเว้นว่า คุณจะเป็นสายเติม เยอะหน่อยทำของมาเยอะก็จะยืนชนชิวๆได้อยู่ สำหรับคนที่เติมเล็กน้อยหรือมีของเล็กน้อยไม่พออย่างเงี้ย ค่อยๆฮะ ค่อยๆเออโอ้ยเจ็บโดนไปสองร้อยเลยเหรอเอาวิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งเติมก่อนหลบออกมาแล้วเติมเลือดก่อนฮะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เออเติมเติมลืมลืมลืม พยายามประคองเลือดไว้อย่าให้มันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะมันมันเสี่ยงนะ โอ้ยโอ้ยกระทืบขาเท้าเลย เนี่ยแล้วก็หลบออกมาฮะ สู้เขา อีกนิดเดียว อือหือโหตีแรงมันตีแรงตีแรงจัด แป๊บแป๊บแป๊บโอ้โหโดนอยู่อุตส่าห์หลบออกมาแล้ว วิ่งเติมเลือดไปก่อนฮะขี่ไก่ขี่โชโกโบะอะไรฮะไปเลย ไปปั๊มเลือดไว้ ขอปั๊มก่อนเอาชัวร์เอาชัวร์ฮะ เนี่ย เนี่ยพอเข้ามามันกระทืบอีกแหละโดนโดนดอกละร้อยเลยฮะ ลบ โอ้โหสามร้อยเจ็บจัด พอโอ้โหยังจะโดนเนาะขอบวงฮะอ่ะโอเคระยะห่างวิ่งวิ่งเติมเลือดเดี๋ยว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มา ตีไป อีกนิดเดียวโอ้โหเติมเติมโอ้ยเจ็บ โอ้ยอย่างนี้รอดฮะไม่โดนสตัน โอ้ต้านต้าน debuff พอดี เดี๋ยวเราก็ยืดฮะ ลากลากลากเติมเลือดหน่อยเติมเลือดหน่อยเติมอีกเติมอีก เติมอีก โอเค โอ้ย โดนโดนตีล้มฮะ โดนตีล้มโดนตี slow ฮะ ถ้าใครไม่ชัวร์เติมเลือดสักร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยก็ได้นะ ให้มันยัดทีๆเลยโอ้โห stun เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยครึ่งหลอดครึ่งหลอด โอ้ยมันหลบได้มันตีผม miss เอ้ยโดนไปหนึ่งที เบาเบาขอเติมเลือดแป๊บนึงโอ้แล้วมันวิ่งไวฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเวลามันง้างท่าแดงเราได้เปรียบนะเพราะว่ามันง้างนานแล้วเรามีเวลายื้อฮะ จุกมันจุก เออกระทืบอีกแล้ว ยืนชนยังไงก็แพ้ฮะโอ้ยเนี่ยหลบไม่ทันนั่นเจ็บอย่างเงี้ยแหละโอ้ยเบาเบาเบาอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเติมโอ้โหจอผมแดงแล้วนี่จอผมแดงแล้วนี่ นี่ขนาดดึงดึงจุกแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าพึ่งแป๊บเดียวถอยนิดเดียว นิดเดียวเพื่อน ใจเย็น Heanir เออเออเนี่ยง้างแดงเยอะๆง้างแดงเยอะๆเติมก่อนเติมก่อนเออง้างอีกง้างอีกอย่าเพิ่งกระทืบอย่าเพิ่งกระทืบ เออโอ้ยดีเหมือนมันใจดีเหมือนมันใจดีง้างฮะ มาสู้เว้ยสู้เว้ยเฮ้ยมันกระทืบ โอ้โหแล้วตรงตีล้มพอดี นิดเดียว โอ้ยยังจะโดนอยู่ขอบวง ชนะแล้วชนะแล้วเนี่ยโอเค เออ ก็ประมาณนี้ฮะ วิธีผ่านไอ้บอสตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็กดรับ quest ไอ้รับ รับรางวัล
Did you kill him? Just when did he return to you?
โอ้
I need to look for.
โอเคฮะ
Gunrod is kind of eccentric.
ก็หมดเพียงเท่านี้ ขอฝากคลิปสั้นๆ อันนี้ไว้ด้วยฮะ เทคนิคผ่านบอส เผื่อใครที่พยายามแล้วไม่รู้ว่าจะผ่านยังไง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ บ๊ายบาย ไปละ เจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆ